สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน วันนี้นะคะในรายวิชาศิลปะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาปั้นดินน้ำมันรูปสัตว์ จากดินน้ำมันในมือของนักเรียนที่มีกันอยู่แล้วคนละ 3 ก้อน ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสาธิตการปั้นดินน้ำมันเป็นรูปสัตว์ 3 ชนิด นั่นก็คือปลาหมึก เต่า แล้วก็นกฮูกค่ะ เรามาเริ่มปั้นดินน้ำมันเป็นรูปสัตว์ชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือปลาหมึกค่ะ ไปทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามีดินน้ำมันอยู่ 3 ก้อนใช่ไหม วันนี้คุณครูจะทำปลาหมึกสีม่วงนะคะ เริ่มแรกเด็กๆต้องปั้นดินน้ำมันก่อนเนี่ย นะคะ ปั้นให้มันนิ่มๆก่อน อย่าให้มัน แข็งจนเกินไปนะคะ แบ่งดินน้ำมันออกมาจำนวนหนึ่ง ปั้นเป็นวงกลมนะคะ เอาให้เป็นแบบประมาณกลมๆรีๆเนาะ ไม่ได้แบบว่ากลมเหมือนผลส้มนะคะ เป็นประมาณรูปไข่ ปั้นดินน้ำมันแบบเป็นประมาณ รูปไข่ เอาให้มันได้ส่วนโค้งพอๆกัน นะคะ ค่อยๆนวด ค่อยๆปั้นลงไปให้มันนิ่มๆนะคะ ถ้ามีรอยก็ค่อยๆเอานิ้วนะคะ ถูๆกดๆปิดรอยลงไป เอาให้ได้เป็นรูปทรงที่ตัวเองต้องการนะคะ ประมาณนี้ คุณครูปั้นเป็นรูป ทรง เหมือนเป็นหัวนะคะ จะทำให้เป็นหัวของปลาหมึก นี่ แล้วก็วางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ดินน้ำมัน คราวนี้เราจะมาปั้นเป็นหนวดปลาหมึกกันบ้างนะคะ แบ่งดินน้ำมันออกไว้ เดี๋ยวเราจะแบ่งดินน้ำมันออกเป็น8กองเท่าๆกัน ประมาณนี้ 8 แต่ถ้าเยอะเกินเราสามารถ เอาออกได้ค่อยๆเอาออกต่อไปนะคะ แล้วก็เอามาปั้น ใช้มือเราเนี่ยแหละค่ะ นวดๆขึงๆเข้าไป อันนี้คุณครูจะทำเป็นหนวดนะ ก็จะปั้นให้มันยาวๆ วางไว้ก่อน 1 อัน 8 พอเสร็จแล้วนะ คุณครูได้8อันแล้ว คุณครูจะเอามันมาเรียงต่อกัน ในลักษณะแบบว่าเป็นหนวดของมันอะ วางไว้ก่อนนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่ามันยาวเกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถดึงออกได้นะคะ เดี๋ยวเราสามารถแบบว่ามาแก้ไข มาดึงตัดออกนิดนึงอย่างเงี้ยได้ อันนี้ก็เราวางทับกันเลย วางทับกัน คราวนี้เราจะเริ่มได้หนวดมาแล้ว ระวังก่อนนะ แล้วก็มาตัดค่ะ หนวดปลาหมึกมันไม่ได้แบบว่า อะไรนะ มันไม่ได้ตรงๆใช่ปะ เราก็ตัดให้มันโค้ง มันจะมีการยึกยักยึกยัก เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะเอาหัวมาต่อค่ะ หัวปลาหมึกมาต่อ ต่อลงไปเลย ตรงกลางแบบนี้ ค่อยๆกดลงไปให้มันติดกัน ดันเข้าไปให้มันติดกัน ให้เหมือนแบบว่าหนวดมันออกมาจากหัวมันนะคะ ประมาณนี้ เห็นไหม เริ่มเด็กๆเริ่มเห็นเป็นตัวปลาหมึกยัง นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาอีกสีหนึ่งเนาะ มาทำเป็นลูกตา ใช้อันเล็กๆพอ 2อัน ทำเป็นกลมๆนะคะ แปะเป็นลูกตาของปลาหมึก คุณครูว่าคุณครูจะใส่ปากให้เจ้าปลาหมึกด้วย เพราะว่า จะได้ดูน่ารัก เป็นปลาหมึกหน้ายิ้มยิ้ม อุ๊ย ได้แล้วนะคะ คราวนี้ตรงหนวดมันจะต้องมีจุดใช่ปะ เอาสีส้มมั่ง เอาสีส้ม เอาเป็นจุดๆ ทำเป็นกลมๆติดลงไปที่ตัวมัน แท้แลปลาหมึกคุณครูครีมก็เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้ว1ชนิดปลาหมึกของเรา ต่อไปนะคะ อย่างที่2คุณครูก็จะพาเด็กๆปั้นรูปเต่า คุณครูจะใช้2สี จริงๆใช้3สีเลย แต่ว่า2สีหลักก็คือสีเหลืองกับสีส้มนะคะ คุณครูจะขอใช้สีส้มก่อน เราจะใช้สีส้มเนาะ แบ่งออกเป็น 5กองนะคะ ประมาณ5กองใช่ แบ่งสีส้มเป็น5กอง ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวคุณครูอาจจะคืน 5กองเนาะ อย่างแรกเลยขั้นตอนแรกก็คือปั้นเป็นรูปวงกลม1อัน ได้กลมๆแล้วต่อไป ปั้นเป็นรูปหยดน้ำ เดี๋ยวคุณครูลองปั้นให้ดู ปั้นเป็นรูปหยดน้ำ ก็คือเป็นดวงกลมๆนั่นแหละ แล้วก็จะมีด้านหนึ่งแหลม ปั้นเป็นกลมๆแล้วใช่ปะ แล้วก็พยายามทำให้ หมุนด้านหนึ่ง ค่อยๆจับให้มันเป็นปลายแหลมๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ รูปเหมือนหยดน้ำแบบนี้ ทำเป็นรูปหยดน้ำนะ 4 อัน ได้รูปหยดน้ำ4อันแล้ว คราวนี้เรามาเอามาวางเรียงต่อกันค่ะ ต่อกันแบบนี้เลยนะ เอาด้านแหลมขึ้นนะคะ เอาด้านแหลมขึ้น วางเรียงต่อกันเป็น4จุดแบบนี้ วางเรียงต่อกันเป็น4จุดแบบนี้นะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน ต่อไปนะคะ ขั้นตอนการทำกระดองเต่า นวดให้มันเป็นกลมๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กดลงไป กดลงไปให้มันแบนๆ เดี๋ยวเอาขึ้นมา ค่อยๆทำให้มัน ใหญ่กว่าเดิมอะค่ะ ให้มันนูนๆ เป็นเหมือนหลังคา ค่อยๆดัด ค่อยๆดัด ฝั่งนี้แตก ต้องปิดก่อนนะคะ ทำให้มันเป็นเหมือนหลังคาเนาะ เหมือนเป็นถ้วยเหมือนหลังคาอะไรแบบประมาณนั้นอะ พอได้แบบเป็นถ้วยประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเอาขามันมา เอา ตัวเต่าเนี่ยกระดองมาเนี่ยนะคะ วางลงไป กดให้มันเข้า นี่ คราวนี้ค่ะ หัว เราพยายามลูบให้มันเนียนๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่หัวให้มัน ไปเอาลูกกลมวงกลมสีส้มมานะคะ ที่เราทำไว้ที่เป็นวงกลมเนาะ บีบตรงด้านหนึ่ง บีบด้านหนึ่ง แต่ให้ข้างบนยังกลมอยู่นะคะ ให้ข้างบนมันยังเป็นกลมๆอยู่ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เราเอาต่อเข้าไปข้างใน แบบนี้ เห็นไหม เราจับหน้ามันได้ นะคะ ทำให้หน้ามันงุ้มๆออกมาหน่อย ได้เต่าและ1ตัว อีก1ตัวนะคะ ใส่ลูกกระตาให้เขาหน่อย เอาสีม่วงจะได้ตัดกัน ตาเล็กๆ เดี๋ยวคราวนี้นะคะ บนกระดองเต่าเนี่ย เขาจะมีลายด้วย ใช่ปะ แต่ว่าก็จะไม่ใช่แบบว่าเป็นลายจุดเหมือนเจ้าปลาหมึกนะ จะเป็นลายแบบว่าเหมือนเป็นตาราง คุณครูทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆแล้วกัน เสร็จแล้วค่ะ เต่าของคุณครู นี่ค่ะ และต่อไปนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือนกฮูกค่ะ มา เรามาเริ่มทำนกฮูกกันเลยนะ คุณครูจะใช้1สีนะคะ ปั้นเป็นกลมๆ ปั้นเป็นกลมๆเหมือนในลักษณะคล้ายๆกับหัวของเจ้าปลาหมึกอะค่ะ คุณครูเอาประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะใช้สีส้ม เดี๋ยวจะเอาสีส้มนะ เป็นด้านนอกของตัวนกฮูก นวดเป็นกลมๆเหมือนเดิมค่ะ กลมๆแล้วเดี๋ยวก็กดให้แบนๆ ลายกันนะคะ พอนวดเสร็จแล้วปุ๊บคุณครูจะเอา หัวนกฮูกนะมาห่อ อันนี้ แล้วก็บีบหูมันหน่อยด้วย ให้มีหูนิดนึงสองข้าง แล้วก็ค่อยๆห่อตัวมันเข้าไปนะคะ ค่อยๆกด เอาส่วนที่เกินออก นะ จับดีๆค่ะแต่ค่อยๆจับค่อยๆกดค่อยๆแต่ง เหมือนเดิมถ้ามันแตกเราก็ใช้มือเนี่ยใช้นิ้วค่อยๆกดค่อยๆลูบมันเข้าไป วางไว้คราวนี้ขาดเท้าของมันใช่ไหม คุณครูเอาเท้าสีเหลืองแล้วกัน สีส้มดีกว่า เอาเท้าสีส้ม ขอปั้นเท้าแบบง่ายๆเลยเหมือนแบบคล้ายๆกับ เอาเป็นวงกลมพอ สองอัน นะคะ แล้วก็เท้าแปะลงไป ได้แหละได้เท้าแล้ว แล้วก็คราวนี้นกฮูกจะต้องมีดวงตาที่กลมโต เพราะว่าฮอนกฮูกตาโตนะคะ เราก็จะมาใส่ลูกตาให้นกฮูกกัน พอเราใส่รายละเอียดมันก็จะใส่ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะแบบว่ามีความเล็กเนาะ ใส่ปากใส่จมูกให้นกฮูก นี่ เสร็จแล้วค่ะนกฮูกของคุณครูอีกหนึ่งตัวนะคะ เสร็จครบทั้ง3ชนิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันแบบลอยตัว เป็นรูปสัตว์คนละ3ชนิด ชนิดไหนก็ได้ค่ะ แล้วถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูในช่องทางไลน์นะคะ นักเรียนจะปั้นเหมือนคุณครู หรือว่าจะปั้นเป็นสัตว์ชนิดอื่น แบบที่นักเรียนชื่นชอบก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ